วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2021 ซึ่งเราจะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยการฟังพระวจนะของพระเจ้า จากจดหมายนบุญเปาโลหรือจดหมายของพอล ถึงชาวโกรินธ์ฉบับที่2เราอยู่ใน วันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 10 ในเทศกาลธรรมดานะครับ เราก็เริ่มมาเข้าสู่เทศกาลปกติหลังจากเทศกาลปัสกาหรืออีสเตอร์ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตลอดทั้งอาทิตย์ เราก็ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือโตบิต และพ่อก็ได้เล่าเรื่องราวของโตบิตของโตเบียสลูกชายแล้วก็ อัครทูตสวรรค์ ราฟาเอลนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากแต่วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการฟังพระวจนะของพระเจ้าจากจดหมาย ของเปาโลถึงโครินเธียนส์ฉบับที่2นะครับ พอล เขียนจดหมาย ถึงชาวโกรินธ์ ทั้งฉบับที่1และฉบับที่2ตอนที่พอล ทำงานหรือประกอบพันธกิจอยู่ที่เมืองเอเฟซัสซึ่งแม้ว่าจะไม่ห่างไกลนักจากโกรินธ์ทั้งนี้ก็มีนัยสำคัญมาก เพราะว่าพอลหรือว่าเปาโลใช้ชีวิตในการประกาศข่าวดีของพระเจ้าที่โกรินธ์อันเป็นเมืองท่าเมืองใหญ่อยู่ในแคว้นอัคยาหรือประเทศกรีกโบราณณวันนี้ เราก็จึงเห็นร่องรอยของเมืองที่เจริญศิวิไลมาก เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่น เป็นเมืองที่เรียกว่าเจริญ รุ่งเรืองทางวัตถุ ทว่าผิดเรื่อง ศีลธรรมและจริยธรรมอย่างมากอันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับของ เมืองท่าที่เจริญ เติบโตอย่างมากแล้วก็ที่นั่น มีแหล่งอบายมุขมากมายทีเดียวที่โกรินธ์และพอลเองหรือเปาโลได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ โกรินธ์นั้น เป็นเวลานานที่สุดนะครับ18 เดือนหรือปีครึ่งเพื่อจะเทศเพื่อจะสอน กับประชาชนที่ในเมืองนี้ ศีลธรรมที่ตกต่ำมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่า เรื่องทางเพศก็ว่างั้นเถอะนะครับแม้กระทั่ง จนกระทั่งว่าลูกเขยเนี่ย สามารถหลับนอนกับแม่ยายเราวาดภาพเอาเองก็แล้วกันนะครับว่า ศีลธรรมจะเป็นแบบใดนะครับในนี่เป็นเรื่องปกติที่ ชาว โกรินธ์สมัยนั้นพูดง่ายๆว่าการที่มั่วเรื่องทางเพศสัมพันธ์ดีเป็นเรื่องปกติระหว่างเขาพอรับเรื่องนี้ไม่ได้ และก็ได้ตั้งศาสนาจักร กับพี่น้องชาวโกรินธ์ที่นั่น แล้วก็เป็นศาสนาจักรที่เกิดขึ้นใหม่ จากนั้นเมื่อตั้งศาสนาจักรเสร็จพอลจึงเดินทางไปที่เอเฟซัสซึ่งเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่ง ก็มี ความหลากหลายมีเรื่องของการถือเทพเจ้าไดอาน่าถ้าเราจำได้นะครับได้เคยเล่าให้ฟัง ถ้าเราอยากทบทวนเรื่องนี้เราต้องไปอ่าน จากหนังสือพระคัมภีร์ที่ชื่อว่ากิจการอัครสาวกกิจการอัครธรรมทูตหรือ The Acts of Apostle ในบทที่ 18 บทที่ 18 นั้นเป็นบทที่อธิบายถึงพอลหรือเปาโลใช้ชีวิตอย่างไร อยู่ที่เมืองโกรินธ์ ทว่าหลังจากจากโกรินธ์ไปแล้วพอลเขาก็ได้รับรายงาน ได้รับข่าวคราวมากมาย เกี่ยวกับคริสตชนที่นั่นแม้เริ่มต้นแล้วก็ประชาชนที่นั่นก็ยิ่งล้มเหลว เกี่ยวกับเรื่องชีวิตที่ถูกต้อง พอจึงเขียนจดหมายโกรินธ์ฉบับที่1ค่อนข้างจะแรง เขียนด้วยวาทะที่เตือนใจตรงจุดตรงประเด็น และขอร้องให้แก้ไข อย่างแรงทีเดียวนะครับด้วยเหตุนี้ชาวโกรินธ์นั้นปฏิเสธพอลเลยปฏิเสธเปาโลบอกรับไม่ได้แค่ว่าเหมือนกับว่าคนเราหลายคนนะครับเวลาพูดตรงไปตรงมานี่จะไม่ชอบ คล้ายๆเป็นการ สะกิดบาดแผล ที่ ได้เปิดขึ้นมาใหม่บาดแผลที่เปิดขึ้นมาใหม่แล้วไม่ยอมรับฉะนั้นคนที่ทำผิดอย่างรุนแรง เมื่อบางครั้งต้องใช้ยาแรงแต่บางครั้งใช้ยาแรงก็ไม่ได้ผลเขาก็ปฏิเสธไปเลยก็เช่นเดียวกันพอก็ลำบากใจเพราะว่า เรื่องบางเรื่องถ้าจะมาพูดกันแบบอ้อมค้อมก็คงไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าว่าชาวโกรินนั้น ต่อต้านพอลหรือเปาโลอย่างมากสาเหตุหนึ่งก็คือเขาไม่ยอมรับการเป็นผู้นำของพอล หรือเปาโล ที่ไม่ยอมรับเนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างจะไร้สาระ เพราะว่าชาวโครินธ์นั้นเขามีความคิดว่า คนที่จะมาเป็นผู้นำในสังคมได้นั้นจะต้องมีฐานะดี จะต้องมีอำนาจ จะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ฉะนั้น พอลเขา เป็นคนจน ทั้งที่ดั้งเดิมนั้นพอลเป็นคนที่มีฐานะ มีความมั่งคั่งนะครับมีเงินมีทองแต่ได้ติดตามพระเยซูคริสต์แล้วได้สละทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วใช้ชีวิตอย่างยากจน และก็มาทำเต็นท์ขาย กับเพื่อนร่วมเดินทางก็คือปริสซิลล่ากับอาควิลาสามีภรรยาที่ได้ประกอบอาชีพเดียวกัน นั่นก็คือการทำเต็นท์ เต็นท์ที่ขายเพราะว่าคนสมัยนั้นนิยมการที่มีเต็นท์นะครับเรื่องนี้เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังไปแล้ว ถ้าว่าชาวโกรินธ์เขาบอกอุ้ยคุณก็เป็นแค่คนทำเต็นท์เป็นคนที่ไม่มีกลิ่นอะไรแต่หารู้ไหมว่าเราจะไป ดูถูกอาชีพของคนไม่ได้ ฉะนั้นผู้ประกาศพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่จำเป็นจะต้องมีเงินมีทองมีอำนาจทางการเมืองมากมายอำนาจนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าเป็นผู้นำ ฉะนั้นพอลเขาถึงปฏิเสธถูกปฏิเสธ ในการเป็นผู้นำตั้งแต่เริ่มแรกเขาก็จะดูถูกละว่าโอ้ยบางคนบางบ้านยัง มีฐานะดีกว่ามั่งมีกว่ามีอำนาจทางการเมืองมากกว่าอะไรประมาณอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาพอลมาเตือนเขาก็เลยอ้างอิงว่าเอ๊ะคุณก็แค่เป็นคนจนคนหนึ่งคุณจะมีสิทธิ์อะไรที่จะมาสอนและพอลก็ยิ่งมีความทุกข์มากนะครับด้วยเหตุนี้พอลจึง ถูกปฏิเสธว่างั้นเถอะจากการเขียนจดหมาย ฉบับแรกถึงชาวโกรินธ์จึง ลงมือเขียนจดหมายฉบับที่สองซึ่งในช่วงนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ เราก็จะฟังเกี่ยวกับจดหมายของพอลหรือเปาโลถึงพี่น้องชาวโกรินธ์ฉบับที่สอง อันฉบับที่สองนี้ก็มี13บท และ พอได้อยากจะตั้งชื่อจดหมายเราเองเราอยากจะตั้งชื่อ จดหมายฉบับนี้ว่า จดหมายแห่งการบรรเทา จดหมายที่เน้นย้ำถึงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เป็นผู้บรรเทาใจพวกเรา ไม่ว่าความทุกข์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เพราะว่าพอลหรือเปาโลมองเห็นชัดเจนว่าประชาชนชาวโกรินธ์นั้นกำลังเผชิญกับความทุกข์ในชีวิตและความทุกข์ที่แก้ไขไม่ได้ จะใช้เงินทองมาซื้อมาขาย เพื่อจะบรรเทาความทุกข์ก็แก้ไม่ได้ ฉะนั้นพอลจึงเขียนจดหมายอีกฉบับหนึ่งมี13บทนะครับ เป็นชี้จุดให้เห็นว่าพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นแล้วในพระเยซูคริสต์เท่านั้น จะเป็นผู้บรรเทาใจและเป็นยาขนานแท้ ที่จะแก้ปัญหาชีวิตให้ได้ ดังนี้นะครับก็สอดคล้องถ้าเราจำเรื่องราวได้ว่าเมื่อวันสมโภชพระจิตเจ้า พระสันตะปาปาฟรานซิสนั้น ได้ให้ข้อคิดข้อเตือนใจที่เราน่าจะต้องหยิบขึ้นมารำพึงมาไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดถึงองค์พระจิต เป็นปาราคลีตปารากีตแปลว่าเป็นศัพท์พิเศษนะครับซึ่งแปลว่าพระผู้เป็นทนายแก้ต่าง และ ที่สำคัญสุดพาราคลีสนั้นแปลว่า พระเจ้าผู้ทรงประทานความบรรเทา บรรเทาทุกสถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งณวันนี้พวกเรากำลังเผชิญกับความทุกข์อย่างมาก เรากำลังเผชิญกับโรคระบาด เรากำลังเผชิญกับความทุกข์ที่นานาชนิดที่เกิดขึ้นในโลกาภิวัตน์ ที่เรา จะตั้งคำถามมากมายทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และดูเหมือนว่าจะมืดมนไม่มีทางแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจด้านครอบครัวด้านการใช้ความรุนแรง และการเอารัดเอาเปรียบในสังคม และยิ่งวันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เราจะหวังเพียงแค่ วัคซีนจากฝ่ายรัฐบาลแค่นี้แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ไหม เราจะหวังแค่เงินเงินทองทองจะแก้ไขได้ไหม พระสันตะปาปาฟรานซิสอธิบายเรื่องพระเจ้าผู้ทรงบรรเทานั้นได้อย่าง เรียบง่ายและก็เข้าใจง่ายนะครับฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ดูคำจำกัดความอยู่เหมือนกันนะครับ อันคำว่าความสุขหรือว่า happiness กับคำว่า joy หรือความปีติยินดีนั้นต่างกันมาก อันว่าความสุขที่เราชอบพูดกันขอให้มีความสุขอันนี้ดีเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ปรารถนา ถ้าว่าความสุขในที่นี้หรือว่า happiness มันก็จะเป็นสิ่งที่ชั่วครั้งชั่วคราวในชีวิตเรา ก็มันมาแล้วมันก็หายไปแล้วก็เผชิญกับความทุกข์ใหม่ ทว่าความปีติยินดีนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราหรือว่า joy อันคำว่า joy ที่คำนี้แหละหมายถึงแม้ว่าเราจะเผชิญความยากลำบาก เราเผชิญกับปัญหานานาชนิด แต่ว่าเรายังมีความปีติยินดีที่อยู่ในใจเราในพระคัมภีร์ก็อธิบายเรื่องนี้มากนะครับ เช่นมารดาคนหนึ่งกำลังจะ ตั้งครรภ์ขนาดหนักอาจจะมีความทุกข์มากแพ้ท้องหรือว่าจะต้องเดินทางไม่สะดวกใช้ชีวิตไม่สะดวกแล้ววันที่จะคลอดบุตรนั้นก็มีความทุกข์ทรมานมากแต่ทว่าก็มีแต่ความปีติยินดีคือเราสามารถที่จะเผชิญกับความยากลำบากโดยที่ปลื้มปีติอันนี้แหละดูขัดแย้งกันนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องไปถึงจุดนั้นวันนี้พระสันตะปาก็ยังได้อธิบายเหมือนกันนะครับเรื่องพระเจ้าผู้ทรงบรรเทาดุจเดียวกับที่พอลหรือเปาโลพยายามอธิบายให้ฟัง ว่ามันหมายถึงอะไร ฉะนั้นพระสันตะปาฟรานซิสอธิบายอย่างนี้นะครับ ความบรรเทาถ้าเราไปมุ่งแต่ความบรรเทาชั่วครั้งชั่วคราวแบบตามภาษาโลก มันก็ช่วยได้แต่ช่วยได้เหมือนกับยาแก้ปวด ยาแก้ปวดนั้นมันก็ทำให้เราระงับความเจ็บปวดทางร่างกายได้ระยะหนึ่งทำให้เราเคลิ้มไประยะหนึ่งเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังของเรา บรรเทา ปลายประสาททำให้เราหายเจ็บป่วยพอยามันหมดฤทธิ์มันก็เจ็บปวดดังเดิม ทำไมเราไม่หายาบรรเทาที่ถาวร นั่นก็คือความบรรเทาจากพระเจ้า จากพระจิตเจ้าที่เป็นผู้รักษาชีวิตเรา ฉะนั้นพอได้เริ่มต้นจดหมายนี้นุ่มนวลมากนะครับ จดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2และบุคคลที่นำไปนั้นก็ส่งคนไปด้วยนะไปให้ช่วยเจือจุนค้ำจุนอยู่กับเขาก็คือ ยังส่ง ทิโมธีกับตีตัสแล้วก็อพอลโลไป คุณไปกันไปเพื่อให้ความบรรเทาใจพวกเขาอย่างเป็นรูปธรรม ให้เขารู้ว่า พอลนั้นเป็นใคร แม้ว่าใช้ชีวิตอย่างยากจนแต่เพราะว่ามีพระเยซูคริสต์นั้นเป็นศูนย์กลาง ฉะนั้นความยากจนจึงไม่มีปัญหา ถ้าขจัดความทุกข์สามารถที่จะบรรเทาใจเป็นยาขนานแท้ ที่จะช่วยที่จะทำให้รักษาความทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่ได้นั้น ให้มันหมดสิ้นไป และทำให้เรามีสมอเหมือนกับยึดเหนี่ยวอย่างมั่นคงนั่นแหละสิ่งที่พอลอยากจะพูดในเริ่มต้นจดหมายที่เขียนถึงชาว โครินธ์ฉบับที่2ในครั้งนี้ ว่าเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถให้ความบรรเทาอย่างแท้จริงและพระเจ้าจะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหลายทั้งปวง พอคล้ายๆกับว่าพูดถึง แก้ต่างกับตัวเองนะครับว่า ขออภัยก็ว่าได้ที่ต้องพูดตรงในจดหมายฉบับแรก ทำให้ชาวโกรินธ์ ได้ปฏิเสธ ชีวิตคนเราเหมือนกันนะครับถ้าเรามีลูกมีหลานบางคนนี่พูดกันดีๆ ต้องพูดกันอย่างดีๆเขาก็ฟังแต่บางคนพูดดีๆพูดไม่รู้เรื่อง ทีนี้พอลเองเขาก็อาจจะใช้ยาแรงในครั้งแรกแต่ครั้งนี้พอลได้บอกตรงไปตรงมาว่าเขียนจดหมายด้วยหยาดน้ำตา ด้วยความจริงใจด้วยความรักที่เต็มล้นหัวใจ อยากจะให้ ไปถึงกับพี่น้องจริงๆไม่มีอะไรซ่อนเร้นไม่มีวาระแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นแต่ด้วยความปรารถนาจากหัวใจจริงๆเท่านั้น ในอาทิตย์นี้นะครับเราน่าจะมาไตร่ตรองกันว่า สิ่งที่พอลอยากจะเตือนใจสังคมของชาวโกรินธ์กับสังคมเราในวันนี้ กับกลุ่มคริสตชนของเราที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากในชีวิตนั้นเป็นอย่างไรนะครับน่าจะคิดน่าจะติดตามว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องรักษาหัวใจเราเป็นยาบรรเทาใจเราขนานแท้ ถ้าไม่พระเจ้าเป็นผู้รักษาเรา แล้วใครเราที่จะบรรเทาใจเราได้ เราเองก็อยากจะได้ยาบรรเทาใจแบบถาวรนะครับ ไอ้แบบยาแก้ปวดชั่วครั้งชั่วคราวที่เรากินไป มันก็อาจจะ เดี๋ยวมันก็มาแล้วมันก็หามันก็จบไป แม้วัคซีนที่เราฉีดนั้นก็ไม่ใช่หมายความว่าจะคุ้มครองเราตลอดชีวิต ก็หาไม่เป็นเพียงชั่วคราว แต่เราต้องมีสิ่ง ที่ มั่นคงมากกว่านี้ สิ่งที่มั่นคงมากกว่านี้ก็คือ ความที่เราจะต้องเปิดใจเอื้ออาทรต่อกัน มีความห่วงใยในสังคมหยิบยื่นมือเราไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันเกิดพลังแห่งความรักในสังคม อันนี้เป็นสิ่งที่มั่นคงเป็นความรักความเข้าใจ ความซื่อสัตย์ความตรง จริงใจต่อกันและกัน ไม่มีการล่อลวงซึ่งกันและกัน อันนี้แหละค่อยๆจะเป็นยารักษาบาดแผลที่บาดเจ็บในสังคมให้หายไป ซึ่งวันนี้ในพระวจนะของพระเจ้าเราจำขึ้นใจเลยนะครับ แมทธิวบทที่ 5 เป็นปฐมเทศนา ของพระเยซูคริสต์บนภูเขา พระเยซูคริสต์นั้นก็เปรียบเสมือนกับโมเสสคนใหม่นะครับ โมเสสที่เขากล่าวปาฐกถาสอนประชาชนชาวอิสราเอลที่ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์นั้น 3-4 ล้านคนนั้น เขาเป็นคนดื้อด้านไม่เชื่อฟังนะครับ แต่โมเสสเวลาที่ลงมาจากภูเขาได้รับบัญชาจากพระเจ้าสามารถเทศสอนได้เป็นหลายชั่วโมง และประชาชนชาวยิวนั้นเขายึดถือเรื่องที่โมเสสได้เทศ พระเยซูคริสต์นั้นเป็นโมเสสใหม่ เป็นโมเสสที่มาสอน หลักต่างๆการเจริญชีวิต และวันนี้แลดูเป็นความขัดแย้งนะครับ ปฐมเทศนาบนภูเขาในวันนี้ ประชาชนติดตามมากมาย เพราะเขาอยากจะ ได้ข้อคิดได้หลักการเจริญชีวิต ถ้าว่า บทเทศในวันนี้แลดูมันขัดแย้ง แลดูเรียกว่าพระเยซูอยากจะบอกถึงก้นบึ้งแห่งหัวใจในการปฏิบัติธรรมนั้นคืออะไร ฉะนั้นอย่าไปหาความสุขตามประสาชาวโลก พระองค์จึงเริ่มต้น เป็นเหมือนกับข้อคิด8ประการที่เราเรียก ในตามเดิมนะครับว่า มหาบุญญาราช8ประการ หรือความสุขแท้8ประการ ที่เริ่มต้นก็ เป็นบุญเป็นความสุขแท้แก่บุคคลที่มีจิตใจยากจน เราก็อาจจะตั้งคำถามแล้วยากจนจะมีความสุขอย่างไร ก็ดังที่ ได้พ่ออธิบายไปแล้วนะครับความสุขนั้นมันอาจจะไม่ได้เกิดจากความมั่งคั่งคนร่ำรวยเยอะแยะ ที่เขามีเงินมีทองแต่ว่าเขายังมีความทุกข์อยู่ มากมายก็เช่นเดียวกันนะครับพระเยซูคริสต์อยากอธิบายนี่ขนาดอันแรกถึงความสุขแท้เรื่องของความยากจนหมายถึงอะไร พ่อเคยอธิบายตอนที่อวยพรวันปีใหม่ไปแล้วนะครับถ้ายังจำได้นะครับความยากจนนั้น แปลว่ามีน้อย แต่ไม่ได้แปลว่ามีความทุกข์ ไม่ได้แปลว่ามีทุกข์ ความร่ำรวยนั้นแปลว่ามีมาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามีสุข ฉะนั้นคำว่ารู้จักพอดีพอดี รู้จักพอเพียงซึ่งแปลว่ามีอยู่เจือจุนชีวิตได้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามีทุกข์หรือมีความสุข ที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละไม่ว่าคนร่ำรวยหรือคนยากจน เขาก็ถ้าพอใจกับความสุขความปลื้มปีติที่ตัวเองมีนั้นก็สมบูรณ์แล้วนะครับคนร่ำรวยคนหนึ่งแม้จะดื่มน้ำจาก ขันที่ทำด้วยจากทองคำประดับพลอยประดับเพชร กับชาวนาที่ดื่มน้ำ จากกะลามะพร้าวหรือจากขันเก่าๆใบหนึ่ง ถ้าทั้งสองคน มีความพอใจเขาเปี่ยมสุขล้นสุขอันนั้นก็ความปลื้มปิติที่เท่าเทียมกันอันนี้เคยอธิบายให้ฟังไปอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องไตร่ตรองอย่างดีเลยนะครับว่าวันนี้อะไรคือความบรรเทาชีวิตเราอย่างแท้จริงและพระจิตเท่านั้นที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงบรรเทาชีวิตเราที่ทำให้เรามียาขนานแท้ และดั้งเดิมนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้นะครับ สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ต้องการความบรรเทาใจในชีวิต พ่อภาวนาเป็นพิเศษสำหรับวิญญาณในไฟชำระ วิญญาณของมาริอาสมบูรณ์เหรียญเจริญนะครับ แล้วก็ภาวนาสำหรับ ผู้ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ผู้ที่กำลังต้องการความบรรเทาใจและได้พบความจริงว่าชีวิตที่เที่ยงแท้ถาวรนั้นคืออะไร และพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ 7 มิถุนายนและในเดือนมิถุนายนทุกคนเดือนนี้เป็นเดือนพระฤทัยของพระเยซูคริสต์ขอความรักความเมตตาของดวงหทัยของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเปลวไฟที่จะมาทำให้เราได้รับความบรรเทาอย่างทุกคนทั่วหน้านะครับและเจตนาอื่นๆหรือจุดประสงค์อื่นๆที่พี่น้องต้องการในวันนี้ขอพระเจ้าประทานพระพรทุกคนให้มีกำลังใจในการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับอาเมน